ต้นนี้ก็ มีกลิ่นหอมนะคะ ดอกมีกลิ่นหอมออกสีชมพูนะกุหลาบไม้พุ่มค่ะนะดอกดกนะคะ ตอนดอกตูมสีก็ออกเข้มนะ พอบานแรกแย้มนะ ก็เป็นชมพู แต่พอบานมากๆชมพูอ่อนค่ะ กุหลาบกิ่งปักชำในน้ำแบบควบแน่นค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ชำในน้ำแบบควบแน่น เปรียบเทียบการปักชำในน้ำแบบควบแน่นและไม่ควบแน่น เปรียบเทียบการปักชำในน้ำแบบควบแน่นและการปักชำบนดินแบบควบแน่น วันนี้เราจะนำกิ่งกุหลาบ กิ่งไหนที่ดอกแห้งแล้วโรยแล้วนะคะ เราก็จะ ตัดมาปักชำในน้ำค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างอื่นอีกนะคะ ก็มีขวดน้ำนะคะ เราใส่น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ จะเป็นน้ำประปา น้ำคลอง น้ำฝนได้หมดนะเป็นขวดขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางได้หมดค่ะ น้ำเหล่านี้เราจะใช้น้ำธรรมดาไม่ใส่สารเคมีเลยก็ได้นะคะ หรือเราจะใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเล็กน้อยก็ได้ค่ะ หรือเราจะใส่น้ำยาเร่งรากลงไปเล็กน้อยก็ได้นะ หรือไม่ใส่ก็ ออกรากเหมือนกันนะคะ มีน้ำยาเร่งราก เราก็หยดลงไปได้เล็กน้อยนะคะ ไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็ใช้พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ หยดลงไปเล็กน้อยเป็นการ เร่งให้เกิดรากได้เร็วค่ะ ก็ยังมีกรรไกร มีดไม้จิ้มฟัน หรือถ้าใครมีดินน้ำมันก็ใช้ดินน้ำมัน ก็ได้นะคะแล้วก็จะตัด กิ่ง กุหลาบนะคะ ยิ่งใช้กิ่งสดยิ่งดีนะคะ กิ่งใหม่ๆตัดสดๆอย่างนี้ดีเลยนะคะ นี่เป็นกุหลาบสีชมพูดอกหอมนะคะ เป็นทรงพุ่มนะคะต้นนี้เป็นกุหลาบพวงค่ะ มีกลิ่นหอมค่ะ นี่นะคะสวยทุกดอกเลยค่ะ ดอกสีชมพูสวยมากนะคะ ถ้าเป็นกุหลาบ พวงแบบนี้นะคะ เราก็ ดูนะคะนะความยาวของกิ่งนะคะ ยาวเท่าไหร่แล้วก็ตัดครึ่งหนึ่งออกมาเลยนะคะนะ ครึ่งกิ่งอย่างนี้นะคะนะถ้าเราต้องการให้มันแตกตาใหม่ไปทางด้านไหน เราก็ตัดไปทางช่วงนั้นนะคะ เหนือตานะคะ ถ้าเราต้องการ ให้ กิ่งแตกไปทางด้านนี้เราก็ตัดช่วงนี้นะ ถ้าเราต้องการให้กิ่งแตกไปทางด้านนี้เราก็ตัดช่วงนี้นะคะ ให้เหนือตานะคะ เอาลงมือตัดเลยนะคะ กิ่งออกมาได้ประมาณ7กิ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด ปลายนะคะเฉียงๆแบบนี้นะคะเวลา จะปักชำในน้ำนะ ตัดปลายเฉียงๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลิดใบตรงโคนนี้ออกก่อนนะคะแล้วก็ลิดหนามออกค่ะ ส่วนด้านบนนี่เราจะตัดหรือไม่ตัดก็ได้ค่ะ ถ้าเราก็เหลือ ใบเอาไว้ ด้านบนนะ สัก 3-4 ใบนะคะนะ แล้วก็ถ้าเราไม่มีต้นกุหลาบแบบนี้นะเราก็ไปซื้อกุหลาบจากตลาดนะคะแล้วก็ ตัดดอกออกหรือไม่ตัดก็ได้นะคะแล้วก็มาทำการปักชำในน้ำได้ค่ะ แต่อย่าเป็นกิ่งเก่านะคะต้องเป็นกิ่งใหม่ๆนะคะจะได้ผลดีกว่านะคะ ถ้ามีดอกแห้งแบบนี้นะเราก็จะตัดทิ้งนะคะ ถ้ากิ่งไหนไม่มีดอกนี่เราก็ไว้อย่างนี้ได้นะคะ แต่ลิดใบออกบ้างนะคะให้เหลือปลายๆสัก 3-4 ใบก็พอนะคะ แต่ละกิ่งนะคะ บางกิ่งเราก็จะขูดปลายนะคะ กิ่งที่เหมาะก็เป็นกิ่งที่ออกเขียวๆไม่แก่ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะแล้วก็ไม่ใช่สีน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าตรงเป็นปลายยอดนี่ก็ถือว่าอ่อนนะคะนะ บางกิ่งที่เรา ไม่ได้ขูดนะคะนะกิ่งนี้เราขูดนะคะนะกิ่งไหนที่เราไม่ได้ขูดนะคะแล้วก็กิ่งมันสั้นเกินนะคะนะ เราก็เสียบไม้จิ้มฟันก่อนก็ได้ค่ะนะเพื่อไม่ให้กิ่งลงไปถึงก้นภาชนะนะคะ ก็แช่ไว้อย่างนี้นะคะนี่นะคะนะ เราขูดปลายๆออกนะ เดี๋ยวเอามีดขูดตรงหนามออกนะคะ รากก็จะออกตรง ข้อตานะคะนะ แล้วก็ออกบริเวณหนามนี่นะคะนะ ตรงนี้ข้อตานะคะ นี่ก็เป็นกุหลาบพวงสีชมพูนะคะหอมนะคะไม่ได้ใส่อะไรนะคะ แล้วก็3ขวดนี้ก็เป็นกุหลาบพวงสีชมพู มีกลิ่นหอมอันนี้ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปเล็กน้อยนะคะ กุหลาบที่เราปักชำในขวดน้ำแบบนี้นะคะ เราก็วางในที่ร่มนะคะแดดลำไรลำไรได้นะคะอันนี้ก็ควบแน่นค่ะ กิ่งนี้ก็แบบควบแน่นค่ะ ลองดู รากของกิ่งแบบควบแน่นนะคะนะ กิ่งที่หนึ่งนะคะ เกิดรากแล้วนะคะนี่นะคะ ใบก็เขียวสดอยู่นะคะ กิ่งที่สองดูสิเกิดรากไหมนะ กิ่งที่สอง นะช่วงปลายๆคล้ายกับกำลังจะเกิดรากนะคะเนี่ยดูสิ กิ่งที่สามเป็นไงเอ่ย นี่นะคะ ดูด้านล่างพองๆออกนะ จะเกิดรากไหมคะ นะ รอดูอีกหน่อยนะคะนี่2 เดือนแล้วนะคะนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นกิ่งเล็กๆนะคะ กิ่งที่สี่นี่นะ ไม้จิ้มฟันเสียบไว้หน่อยกิ่งสั้นนะคะ คล้ายๆจะเกิดรากไหมคะ สี่กิ่งเกิดกิ่งเดียวกิ่งนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะข้าออกเดี๋ยวรากขาดนะเนี่ยนะ เห็นชัดไหมคะเนี่ย ดู รากให้ชัดๆเลยค่ะเห็นชัดไหมคะเนี่ย นะ ใบยังสดชื่นอยู่เลยนะคะ นี่นะคะดูใบ ชัดไหมคะเนี่ย ที่เราดูคราวที่แล้ว วันที่17มีนาคม66นะวันนี้29มีนาคม66นะผ่านมา9วันแล้วนะคะดูสิ กุหลาบ กิ่งนี้นะ รากยาวขึ้นนะคะยาวมากเลยค่ะ นี่นะคะดูนะคะ นี่นะคะ ใบก็สดชื่นอยู่นะคะนี่นะคะ ได้ผลนะคะ นี่กิ่งถัดมาคล้ายๆจะมีรากงอกออกมาแล้วนะคะ นะ มีขาวๆออกมาแล้วค่ะ กิ่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ คล้ายจะมีรากงอกออกมาแล้วนะคะ กิ่งนี้ก็คล้ายๆจะมีเหมือนกันนะคะ คล้ายๆจะมี รากงอกมาเหมือนกันนะ นี่นะคะ ตามกุหลาบปักชำในน้ำแบบควบแน่นค่ะ นี่ปักได้2 เดือนกว่านะ ตั้งแต่11มกราคม66วันนี้29มีนาคม66แล้วค่ะ นี่ขวดแรกนี่นะโอ้งอกรากยาวมากเลยค่ะ นี่ก็คล้ายๆจะมีรากออกมาแล้วนะ นี่ก็คล้ายๆจะมีรากออกมาแล้วค่ะ ทำนองเดียวกับกิ่งนี้นะคะ นะ2 เดือนกว่านะ ใบก็ยังเขียวสดอยู่นะคะนะ ก็ เตรียมลงดินแล้วได้นะคะ กิ่งนี้นะคะนะ ก็แสดงว่าเราสามารถขยายพันธุ์กุหลาบโดยการปักชำในน้ำได้ที่ 5 เมษายน 2566 ค่ะ ผ่านมา 2 เดือนกว่าแล้วนะคะนะ เราก็จะมาดู นะ กิ่งกุหลาบนะคะ ที่เราปักชำในน้ำแบบควบแน่นนะคะ กิ่งที่1นะคะ เป็นไงคะ รากยาวมากค่ะ นี่นะคะ ใบก็ยังเขียวสดอยู่นะคะ รากยาวมากแล้วนะ วันนี้เราลงดินดีกว่านะ ถ้าปล่อยให้ แช่น้ำนานๆนะ รากอาจจะเปื่อยก็ได้ค่ะ กิ่งที่2เป็นไงเอ่ย กิ่งที่2ก็ไม่ค่อยมีรากเท่าไหร่นะ มีแต่ว่าคล้ายๆจะเกิดแต่ก็ไม่เกิดค่ะนะ ต้องรอนะคะ เพราะใบก็ยังเขียวสดอยู่ค่ะ กิ่งที่3ทำท่าจะเกิดแต่ยังไม่เกิดนะคะ อ่ะรออีกหน่อยนะคะ ใบยังเขียวสดอยู่นะ กิ่งที่4นี่ อันนี้ มีไม้จิ้มฟันนะเสียบอยู่นะคะ ทำท่าจะงอกแต่ก็ยังนะคะนะ ใบก็บางใบก็ดูไม่ค่อยงามแล้วนะสีน้ำตาลน้ำตาลนะ อ่ะรอดูต่อไปนะคะ จะเห็น รากยาวมากค่ะ รากงอกออกจากบริเวณข้อตานะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ดูลักษณะกิ่งนะคะ เราลงปลูกกันเลยนะคะ ดินที่เราใช้ก็เป็นดินผสมสำเร็จรูปนะคะ มี เป็นดินร่วนเนื้อละเอียดนะคะ เราก็วาง กิ่งลงไปบนดินนะคะ รากนี่ให้แผ่ออกไปแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็นำ ดินเนี่ย ใส่ลงไปนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะเบาๆนะคะให้ทับรากแต่อย่าใช้ดินมากเกินนะ รากยังไม่แข็งแรงนะคะ เรายังไม่ใส่ดิน เยอะเกินนะคะนะ เดี๋ยวเราก็จับขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่ดินเพิ่มค่ะ ดินยังไม่ต้องใส่เยอะเกินนะคะ ใส่แค่นี้ก่อนค่ะ วางในที่ร่มแดดลำไรลำไรนะคะ ดูแลรดน้ำนะคะ เช้าเย็นนะคะ คอยดูแลนะคะ เพราะว่า พอช่วงที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยนะคะ ต้องดูแลดีๆนะ ถ้าดูแลไม่ดีนี่ต้นอาจจะตายได้นะคะ นี่ก็เป็นกิ่งกุหลาบที่เราปักชำบนดินแบบควบแน่นนะคะ เป็นกุหลาบพีทโรสนะคะ นี่นะคะปลูกลงดินนะ1 เดือนแล้วนะโตแล้วค่ะ ส่วนอีก3กิ่งเราก็ปักชำในน้ำแบบควบแน่นต่อนะคะกิ่งขนาดกลางอีก3ขวดนะคะ ประมาณ2 เดือนนะ กิ่งขนาดกลางก็ไม่งอกอะกิ่งที่2งอกยังคะ ไม่งอกนะคะเอาไม้จิ้มฟันเสริมไว้นะในน้ำแบบไม่ควบแน่นนี่ไม่มีรากเกิดขึ้นเลยค่ะ ในระยะเวลา2 เดือน ส่วนกิ่งกุหลาบที่ปักชำในน้ำแบบควบแน่น เกิดรากขวดเดียวนะ อีก3ขวดก็ยังไม่เกิดค่ะ แสดงว่าปักชำในน้ำน่าจะควบแน่นดีกว่า ไม่ควบแน่นนะคะ สรุปว่ากุหลาบปักชำในน้ำนะคะ
แบบควบแน่นค่ะ
เกิดรากเพียงกิ่งเดียวค่ะ การปักชำในน้ำแบบควบแน่นดีกว่าไม่ควบแน่นค่ะ และกิ่งที่งอกรากก็เป็นกิ่งขนาดเล็กๆนะดูสินะ นี่นะคะ เห็นรากชัดไหมคะกุหลาบกิ่งปักชำในน้ำแบบควบแน่นค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วค่ะนะงอกรากกิ่งเดียวค่ะ สู้ปักบนดินได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูปักชำบนดินกันนะคะ เปรียบเทียบกิ่งกุหลาบที่ปักชำบนดินแบบควบแน่น กับกิ่งกุหลาบที่ปักชำในน้ำแบบควบแน่นนะคะ นี่1 สัปดาห์นะแตกกิ่งอ่อนหรือยอดอ่อนนี่นะทั้งหมด4ยอดค่ะ นี่ประมาณ2 เดือน งอกรากแล้วนะคะปักชำบนดินแบบควบแน่นค่ะ ปักมาได้ประมาณ1สัปดาห์ค่ะนะ ประมาณวันที่ 9 มีนาคม 66 นะวันนี้วันที่ 17 มีนาคม 66 แล้วนะคะนี่นะคะ นี่นะคะอันนี้เราก็ต้อง ปิดแบบนี้ให้สนิทเลยนะคะนี่นะคะ มาเปิดดูข้างในกันนะคะ1สัปดาห์เป็นไงมั่งคะ ดู1สัปดาห์นะ อู้มีแตกยอดอ่อนแล้วนะ นี่นะคะอู้แตกยอดอ่อนหลายยอดเลยค่ะ อู้แบบนี้ได้ผลเร็วนะเนี่ยนะ แต่มันก็อยู่ที่กิ่งด้วยนะ ถ้ากิ่งสมบูรณ์มันก็ แตกกิ่งอ่อนหรือยอดอ่อนได้เร็วนะ นี่นะคะดูสิ เดี๋ยวเราเอาออกมาดูข้างนอกกันดีกว่านะ ออกมาจากถุงแล้วค่ะ นะ ยอดที่แตกนะ ใบดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะ ถูกับถุงเนี่ยนะ ใบเลยออกดำๆนะ ดูตรงปลายยอดค่ะ ถูกับถุง นะก็เลยออกดำๆหน่อยนะคะ ปลูกอีกสัก 2-3 สัปดาห์แล้วมาดูรากนะ ว่าเกิดไหมนะ ตอนนี้เรายังไม่รื้อดูรากนะ ดูว่าแตก ยอดอ่อนก่อนนี่1ยอดนะ 2 3ยอด4ยอดแล้วก็ ความสมบูรณ์ของกิ่ง ก็มีความสำคัญนะคะทำให้ มีการ แตกยอดอ่อนหรือกิ่งอ่อนได้เร็วนะคะสัปดาห์เดียวเองนะ ส่วน ที่เรา ปักชำในน้ำประมาณ อันนี้ก็ ประมาณ2 เดือนค่ะ นะแบบปักชำในน้ำแบบควบแน่นค่ะกิ่งเล็กหน่อยแต่ก็ ประสบความสำเร็จนะคะ2 เดือนนะงอกรากได้เหมือนกันนะคะนะ ปักชำในน้ำไว้หลายกิ่งเลยนะงอกกิ่งเดียวเองค่ะปักชำในน้ำนี่จะงอกรากช้านะ บน ปักชำบนดินนี่ เร็วนะแตกใบอ่อนแล้วนะ แต่รากเรายังไม่ได้เห็นนะน่าจะยังไม่เกิดนะ รอดูนะคะอีกสัก3 สัปดาห์ นะเราค่อยมาดูรากแล้วดูการเจริญเติบโต ของยอดอ่อนนะว่าโตขึ้นไหมสดชื่นไหมหรือจะแห้งเหี่ยวเฉาไปค่ะ